มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สื่อเขมรรายงานโรงพยาบาลในจังหวัดอุบลเงียบเหงา หลังคนเขมรไม่มาใช้บริการ สื่อของกัมพูชาได้มีการรายงานว่าโรงพยาบาลในอุบลที่เคยมีชาวกัมพูชามาตรวจรักษาวันละหลายสิบคน กลับเงียบเหงาลงอย่างกระทันหัน หลังจากสถานการณ์ตึงเครียดนะคะ ที่บริเวณชายแดน จังหวัดอุบลที่ติดชายแดนจังหวัดพระวิหารของเรา มักจะรับชาวกัมพูชาที่มีความสามารถอยู่เสมอ นอกจากจะไปโรงพยาบาลในกรุงเทพแล้ว ยังไปตรวจรักษาที่อุบล และบางส่วนไปที่โรงพยาบาลในจังหวัดสุรินทร์ที่ติดชายแดนจังหวัดอุดรมีชัยค่ะ สถานการณ์นี้ต้องโทษทหารไทยที่เคยก่อปัญหาบริเวณชายแดนกัมพูชา ด้วยการปิดด่านตรวจคนเข้าเมืองฝ่ายเดียว ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้น ขณะเดียวกันชาวเน็ตไทยต่างบอกว่าดีแล้ว จะไม่ต้องมีคนกัมพูชามารักษาที่ประเทศไทย หมอพยาบาลจะได้พักผ่อนให้เต็มที่ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ